วันนี้ ก็ได้เวลา มาเที่ยวตลาดที่ ขวัญใจชาวเพื่อนบ้าน พม่าลาวเขมรนะครับ ตลาดนี้บอกเลยว่า เยอะมากครับ เพราะว่าเป็นแหล่งที่มาซื้อของวันอาทิตย์ เพื่อนบ้านเราชอบซื้ออาหารกับข้าวไปทำกินกันนะครับ วันอาทิตย์ แล้วในตลาดก็จะมีของขายกินแบบบ้านๆนะ ดู ผู้คน เดินมาเยอะแยะนะครับ ตอนนี้ได้เวลาที่คน เริ่มออกจากบ้านมาที่ตลาด เดี๋ยวผมจะเดินย้อนกลับมาอีกว่า ผู้คนเข้ามาเยอะมาก ดูมอเตอร์ไซค์ที่จอดข้างทาง ตลาดแห่งนี้มีอยู่3ซอยครับ อันนี้เรา ถ่ายจากด้านหน้านะครับ ผู้คนก็หนาแน่นประมาณนี้นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับท่านผู้ชม ว่า คนเยอะขนาดไหนนะครับ ตอนนี้รถยนต์ก็วิ่งไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่า ซอยเริ่มเล็กลงนะครับ สินค้าก็มีแบบทั้งคลองถมด้วยนะครับ มีอาหารการกินและก็อาหารที่เอาไปทำ แบบว่าทำกินเองนะครับ ยอมรับครับว่าตลาดนี้วันอาทิตย์คนเยอะมากนะครับ แต่จริงๆตลาดนี้เขาจัดอยู่ประมาณ3วันนะครับ แต่ที่คนเยอะมากที่สุดก็น่าจะเป็นวันอาทิตย์นี่นะครับ อันนี้เป็นอีกซอยหนึ่งนะครับ ที่ผมเดินเข้ามาซอย ไม่ใช่ซอยกลางนะครับ ซอยนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นขายเสื้อผ้านะครับ แต่ซอยนี้จะเป็นของกินอยู่นะครับ ซอยกลางก็จะเป็นถนนดำเลยนะครับ โซนแถวนี้พม่าก็จะชอบมาซื้อของนะครับ พม่าเขมรลาวนะครับ มาซื้อของไปกินมีพวก ร้านปลาร้านผักนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ ตลาดนี้ดังมากนะครับ ตอนนี้ก็ดังไปถึงเพื่อนบ้านเรานะครับ เพราะว่าเห็นเพื่อนบ้านมา ทำงานแล้วก็มาเดินตลาดนี้นะครับ ต่างพูดกันว่าตลาดนี้ของเยอะนะครับ ที่ วัดกลางบางปะกงนะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ จะหาที่ยากสักหน่อยนะครับ ถ้าใครมาขายของนะครับ